ตลาดน้ำวัดดอนหวายที่นครปฐมเนี่ยอยู่ใกล้กรุงเทพนี่เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครๆที่สนใจแล้วก็เบื่อๆว่าเอ๊ะอยู่กรุงเทพอยากจะไปเที่ยวไหนในวันหยุดเอาใกล้ๆแล้วก็ไม่เสียเวลามากเนี่ยแวะมาเยี่ยมเยียนได้เพราะตลาดน้ำวัดดอนหวายเนี่ยอยู่ใกล้กรุงเทพถ้าเดินทางจากทางปิ่นเกล้ามาก็ห่างประมาณสักยี่สิบกว่าโลเท่านั้นเองเลี้ยวไปทางถนนเส้นพุทธมณฑลสายห้าแล้วก็จะมีทางเลี้ยววิ่งเข้าไปประมาณสักกิโลหนึ่งก็เลี้ยวเข้าทางเข้าวัดดอนหวายนะครับแล้วก็มีที่จอดรถกว้างขวางจอดรถได้ผมว่าเกือบพันคันนะอันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาเรื่องที่จอดรถนะครับ เดินเข้าไปที่วัดเนี่ยคือตลาดเนี่ยจะเดินเข้าไปต้องผ่านวัดก่อนพอเดินเข้าประตูวัดไปก็จะเจอฝ่ายต้อนรับยกมือไหว้ให้ช่วยกันทำบุญนะครับก็ทำบุญลงศพหรือที่จะถวายสังฆทานก่อนเข้าไปเที่ยวเดินตลาดก็ว่าไปพอทำบุญเสร็จก็เราก็จะเดินเข้าไปพี่เขาจะสวัสดีปลกปลกนะครับก่อนที่จะไปตลาดกันต่อนะครับ
นะปัตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ
เข้ามาตลาดน้ำวัดดอนหวาย ก็จะมีฝ่ายต้อนรับ มาคอยต้อนรับเวลาเดินเข้าตลาดน้ำต้องผ่านวัดก่อน
อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา
นะครับแล้วก็ใครอยากจะทำบุญก็มาแวะทำบุญก่อนนะครับก่อนเข้าไปทำตามตลาดนะ
วัฏันติอายุวันโนสุขัง
ทำบุญลงศพก่อน
ภะลัง
นะครับทำบุญลงศพก่อน สำหรับบรรยากาศในตลาดนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นร้านเกี่ยวกับขนมอาหารของโบราณนี่เยอะเลยสำหรับลุงป้าน้าอานะครับหรือใครที่สนใจพวกอาหารเก่าๆนะครับพวกขนมโบราณขนมทองเอกเนี่ยมีวางขายเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็มีพวกเสื้อผ้า มีของหลากหลายชนิดมีอาหารหลายหลากชนิดสนุกครับสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็มาเดินหาของทานเล่นพื้นที่ตลาดนี่กว้างขวางนะครับแล้วก็รูปแบบตลาดตอนนี้เนี่ยคึกคักถึงแม้จะมีสถานการณ์ช่วงโควิดแต่ก็ได้รับความนิยมแล้วก็ร้านค้าทุกร้านก็มีเต็มตลอดนะครับผมมาเอาเกือบประมาณสักสี่โมงกว่าๆห้าโมงเย็นแล้วนะครับก็ยังเต็มกันอยู่นะครับสนุกสนานครับ เป็นขนมเล็ก
ขนมแบบ โบราณไง
ๆขนมโบราณอย่างเงี้ย ขนาดเล็กก็พอดีคำพอดีคำ
อ่าพอดีคำชาววังถ้าอันนี้อร่อยจิ๋ว
อืมหอม
อันนี้อร่อยจิ๋ว
อืม แบบ อย่างเงี้ยเป็นชุดก็ได้ อย่างเงี้ยเป็นชุดก็ได้ นี่เท่าไหร่อาจารย์แม่
สามห้า
สามห้า
สามอันร้อย
อืม
รวมได้หมดเนี่ย
อืม
อันนี้ขนมยิ่งตำรับโบราณมากเลยขี้มอด
เขาเรียกอะไรนะฮะ
ขนมขี้มอด
ขนมขี้มอด
อ่าเป็นเป็นขนมแบบอ่าภูมิปัญญาของชาวใต้
เนี่ย ขนมขี้มอด อืม
ทำจากทำทำจากวัตถุดิบที่พื้นบ้านมากเลยแต่ว่าพริกไทย
ครับ ไอ้ทองเอกอย่างเงี้ยทองเอกอันนี้ก็โบราณนะของทางใต้ใช่ไหม
โบราณ อ่า เอาเอกนี่ของทางภาคกลาง
อ๋อภาคกลางเหรอครับ
แต่อันนี้คือว่าเป็นขนมภูมิปัญญาคนใต้
อืม
ไปใส่ท็อปปิ้งในไอศบนไอศครีมได้ไปใส่สลัดได้
อ๋อใส่สลัดใส่
ข้างในมันเป็นมะพร้าวคั่วกับข้าวคั่วนะ
ครับ
แล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำตาล
ได้จ้ะ
ขนมชมดาว เขาเรียกที่ภาคกลางเขาเรียกขนมชมดาวคือต้องเทกินเห็นดาว
เอาอย่างงี้อย่างงี้ <laughs> ขอบคุณจ้ะแม่
อยากอยากอัน
อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะแม่นะ
สามห้า
สามห้า
นี่กินได้นี่หน่อยดิ
อ๋อนี่
กะละแม
นี่กะละแมเหรอ
เหนียว
กำลังมีเรื่องเหรอกะละแม
อะ
อืม
กะละแมข้าวเหนียวแดงข้าวฟ่างกวนพุทรากวน
อ๋อ เอาแม่
จ้ะ
เอานี่นะ
จ้ะได้จ้ะอันหนึ่งนะ รวมกะละแมไหม
เอาเมือง กะละแมมึงเหนียวอ่ะ อันนี้นะอันหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
เราลองชิมดู
เอียงเนอะ แม่ค้าไม่ค่อยเต็มบาท
อ่ะแม่ค้าสวยด้วยเนี่ยอ่า
อร่อยมาก
นี่แจกตกลงแจกหมดไม่ต้องขาย
ก็ร้อยโลแจกแปดสิบโลขายยี่สิบโล
นี่เหรออืม
เรื่องจริงไม่โกหก
อืมตากล้องกินไหม
นะคะคุณพี่ขานี่เนี่ยดูดู ตากล้องกินด้วย และอันนี้ของเราหมูล้วนเอ็นล้วนพริกไทยดำแต่ตอนนี้เหลือแค่สามถุงแล้วพี่เหมาหนูให้หมดเลย
อืม อืม ได้แล้ว
ไปแล้วเก็บไว้ได้เจ็ดวันช่องฟิตหนึ่งเดือน
ยังไม่หมดอ่ะ
ค่ะถุงเดียวมันร้อยพี่สองถุงสองร้อยไปคะ อีกถุงหนูเก็บไว้กินเองถุงนี้เก็บไว้กินเองเลยอ่ะสองถุงสองร้อยจบ
เอามา สองร้อย จบ
ปีการขาย
ไปกังขา
ผัวรอค่ะผัวเยอรมันค่ะ ขอบคุณนะคะพี่คนสุดท้ายขอให้คุณ
เรียบร้อย
ครอบครัวคุณพี่ สุขภาพแข็งแรงขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า
ปีการขาย บุหรี่ปีปีอีปีอีปี
มีแถมมีแถม
บุหรี่ปี
สำหรับสายหิวนี่ต้องไม่พลาดนะครับเรื่องของเป็ดพะโล้ซึ่ง ก็มีร้านเด็ดๆแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นเป็ดพะโล้อยู่ริมน้ำนะครับอันนี้พลาดไม่ได้ต้องไปลองวันนี้เนี่ยผมลองร้านนายหนับนะครับ ก็เนื้อเป็ดก็นุ่มหนับเดี๋ยวมาลองไปชิมๆพร้อมๆกันนะครับ วันนี้แพนายหนับนะครับ ตลาดน้ำดอนหวายนครปฐมใกล้ๆนี่เองของเขาดีเนี่ยนะเรื่องของเป็ดพะโล้แต่วันนี้มาสาย เครื่องในเลือดเนี่ยพระเอกของเรื่องนี่หมดละ อันนี้มาลองเกาเหลานะอันนี้เป็ดลองดูลองดู ลองดูรสชาติ อืม อืม ร้อน น้ำซุป อธิบายด้วยนะไม่มีคำบรรยาย ไอ้พวกเป็ดพะโล้ นี่จานละสองร้อย สองร้อย แล้วก็กินกับทอดมันอันนี้เป็นพวกเพื่อนบ้านกัน เวลากินต้องกินคู่กันเข้าไปนะมันจะไม่เหงา ส่วนอันนี้เนี่ย ประเทศสมาชิก แวะมาก็ต้องลองเพราะว่าจริงๆมันมีหมูสามชั้นด้วย นี่ อือหือ นะ ขาดไม่ได้ครับข้าวเหนียว ของดีเนี่ยต้องเงี้ยเงี้ยเงี้ย นะ แต่ไม่มีแจ่ว ซดน้ำตามให้คล่องคอ อืมสุดยอด ไว้ลงตอนดึกๆลงตอนนี้ เดี๋ยวหิว ลงตอนดึกๆไม่หิว ไปเจอกันนะครับลุงอโลน เชิงชวนชิม <laughs> ฟิน ตลาดน้ำวัดดอนหวายเนี่ยนะครับอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนนะครับก็มีเรือให้บริการนำเที่ยวแม่น้ำท่าจีนด้วยนะครับก็สามารถขึ้นได้ที่ตลาดน้ำวัดดอนหวายนะครับก็เป็นเรือสภาพก็โอเคฮะโออาใช้ได้แล้วก็น่าชมบรรยากาศได้ดีสนุกครับลองมาดูนะฮะบรรยากาศน้ำในช่วงนี้ก็ถึงแม้จะเป็นหน้าร้อนแต่ก็อากาศเย็นสบายตอนนี้เป็นเวลาสักประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นได้นะครับยังสดชื่นอยู่